นี่คือวายุเขาเป็นเด็กที่ตั้งใจเรียนมาก ตอนพักกลางวันก็ไปเล่นกับเพื่อน หลังเลิกเรียนก็ยังไปกวดวิชาอีก กระทั่งก่อนนอนเขาก็ยังอ่านหนังสือ ทั้งหมดเพราะเขาต้องการทำให้พ่อของเขาภาคภูมิใจ ทุกครั้งที่วายุเอาผลการเรียนมาให้พ่อดู หากผลการเรียนดีเขาก็จะได้รับคำชม พ่อเองก็ภูมิใจในตัววายุมาก และบังคับให้เขากินแต่ผักกับปลาเพื่อพัฒนาสมอง วันหนึ่งคุณครูประกาศว่าโรงเรียนของเราจะมีทัศนศึกษา เด็กทุกคนตื่นเต้นมาก เมื่อวายุไปขอพ่อ ขอไปทัศนศึกษากับเพื่อนๆ การทัศนศึกษามันไร้สาระ ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับการเรียนเลย ถ้าอยากไปนักเดี๋ยวพ่อพาไปก็ได้ นั่นทำให้วายุเป็นเด็กเพียงคนเดียวที่ไม่ได้ไปทัศนศึกษา ถึงแม้เขาจะเสียใจ แต่เขาต้องไม่แสดงออก เพราะมิฉะนั้นเดี๋ยวพ่อจะผิดหวัง ในขณะที่เพื่อนๆของเขาชวนกันไปดูหนังในโรงภาพยนตร์ วายุก็ต้องอ่านหนังสือ เพื่อนๆชวนกันไปกินอาหารฟาสต์ฟู้ด วายุก็ต้องอ่านหนังสือ เพื่อนๆเล่นกันหลังเลิกเรียน ส่วนวายุต้องกลับบ้านตลอดเพราะพ่อมารับ ไม่เคยได้เล่นกับเพื่อน ทุกกิจกรรมที่เพื่อนชวนกันไปเล่น ไปสังสรรค์ปาร์ตี้ล้วนไม่เคยมีวายุอยู่ในนั้นเลย โรงเรียนจัดกิจกรรมแข่งขันกันวาดรูป ใครวาดรูปสวยที่สุดก็จะได้ขึ้นบอร์ด ภาพของวายุชนะเลิศ วายุภาคภูมิใจมาก รีบเอารูปที่ตัวเองวาดมาอวดพ่อ แต่พ่อก็ขยำทิ้งอย่างไม่ใยดี วาดรูปทำไมไร้สาระ เอาเวลาไปอ่านหนังสือดีกว่าไป วายุเสียใจมาก แต่เขาก็บอกกับตัวเองว่าอย่าร้องไห้ เดี๋ยวพ่อจะโกรธเอา เมื่อขึ้นมหาลัย พ่อบังคับให้เขาเรียนรัฐศาสตร์ วายุก็รับปาก แต่ไม่รู้อะไรดลใจทำให้เขาเลือกที่จะไปเรียนนิเทศศาสตร์คณะที่เขาอยากจะเรียน พอขึ้นมหาลัยแล้วอยู่ห่างพ่อ เขาก็เริ่มใช้ชีวิตแบบวัยรุ่น ไปดูหนังครั้งแรกในชีวิต กินอาหารฟาสต์ฟู้ดครั้งแรกในชีวิต โอ้โห มันอร่อยขนาดนี้เลยเหรอ เขาเริ่มรู้สึกเป็นอิสระ ได้ใช้ชีวิตแบบวัยรุ่นทั่วไป ได้เข้าสังคม ได้มีเพื่อนฝูง ได้สนุกสนานกับการทำกิจกรรมต่างๆ นี่แหละคือชีวิตที่ใช่ นี่แหละคือชีวิตที่วายุต้องการ แต่เมื่อเขากลับไปที่ห้องของเขา ปรากฏว่าพ่อของเขานั่งรออยู่ก่อนแล้ว ฉันรู้แล้วว่าแกไม่ได้เรียนรัฐศาสตร์ตามที่ฉันบอก แกทำตัวเละเทะเหลวไหลขนาดนี้ แกยังเป็นลูกฉันได้อีกเหรอ พ่อครับ ผมขอโทษ ผมแค่อยากจะมีชีวิตเป็นของตัวเอง ก็ได้ งั้นต่อไปนี้เราตัดพ่อตัดลูกกัน แล้วฉันจะดูซิว่าแกจะมีน้ำยาเอาตัวรอดได้แค่ไหน วายุเสียใจมาก เขาไม่คิดเลยว่าแค่เขาอยากจะมีความสุข มันจะทำให้เขาต้องสูญเสียคนที่รักที่สุดในชีวิตไป วายุลำบากมากยิ่งขึ้นเพราะเขาต้องทำงานหาเงินเลี้ยงตัวเอง เรียนก็ไม่ค่อยจะรู้เรื่องเพราะว่ามีเวลานอนน้อยลง เขาต้องดื่มน้ำเพื่อประทังความหิว ตอนกลางคืนก็ต้องไปทำงานเป็นเด็กเสิร์ฟที่ผับ ด้วยความเหนื่อยล้า บางครั้งเขาก็เผลอหลับที่ป้ายรถเมล์พ่อไม่เคยสนใจเขาเลย มีแต่แม่ที่โทรมาถามสารทุกข์สุขดิบ แต่เมื่อวายุเริ่มปรับตัวได้ เขาก็มีความสุขกับการใช้ชีวิตมากยิ่งขึ้น แม้จะเหนื่อยแต่ก็อิสระ จนกระทั่งวันที่เขาสำเร็จการศึกษา แม่ก็มาร่วมแสดงความยินดีกับเขา แต่พ่อไม่มา ถึงแม้จะน้อยใจ แต่วายุก็เก็บความรู้สึกนั้นไว้ และใช้ชีวิตต่อไป จนกระทั่งวันที่เขาได้แต่งงาน แม่ก็มาร่วมแสดงความยินดีกับเขา แต่พ่อก็ไม่มา ในวันที่เขามีลูก พ่อก็ไม่มา มีเพียงแต่แม่เท่านั้นที่อยู่กับวายุทุกช่วงสำคัญของชีวิต จนกระทั่งลูกของวายุอายุได้4 ขวบ แม่ก็ขอร้องให้ไปเจอพ่อ เพราะตอนนี้พ่อป่วยหนัก และไม่รู้ว่าจะมีอายุอยู่ได้แค่ไหน วายุได้เจอหน้าพ่อครั้งแรกในรอบหลายสิบปี ทันทีที่เห็นหน้าหลานที่น่ารักขนาดนี้ พ่อของวายุก็กลั้นน้ำตาเอาไว้ไม่อยู่ และเขาเริ่มสำนึกได้เลยว่าเขาทำช่วงเวลาสำคัญในชีวิตหล่นหายไปมากขนาดไหน แต่ความจริงที่วายุไม่เคยรู้เลยคือ ตอนที่วายุทำงานเป็นเด็กเสิร์ฟพ่อก็แอบปลอมตัวไปหา ตอนที่วายุนอนหลับที่ป้ายรถเมล์พ่อก็ไปนั่งเฝ้าเพราะกลัวลูกถูกทำร้าย แม้กระทั่งตอนที่ลูกรับปริญญาพ่อก็แอบดูวายุอยู่ห่างๆไม่กล้าเข้าไปเพราะคิดว่าลูกยังโกรธอยู่ แม้กระทั่งตอนที่วายุแต่งงานพ่อก็ไม่กล้าเข้างาน เพราะกลัวว่าจะรับไม่ได้หากลูกยังไม่ให้อภัย ใช่ ตอนที่หลานคลอดด้วยพ่อนั่งอยู่หน้าห้องตลอดเลย พ่อขอโทษนะที่ผ่านมาที่พ่อทำตัวไม่ดีกับลูก วายุอภัยให้พ่อด้วย พ่อครับผมขอโทษ ผมเองก็ทำไม่ดีกับพ่อเหมือนกัน และหลังจากที่พ่อกับวายุเปิดใจคุยกันครั้งแรกในรอบหลายสิบปี ดูเหมือนร่างกายของพ่อก็จะไม่ไหวอีกต่อไป หลายเดือนผ่านไป วายุกับลูกก็พากันมาเที่ยวที่สวนสาธารณะ โดยมีพ่อของวายุที่ร่างกายดีขึ้นอย่างปาฏิหาริย์นั่งเฝ้าดูภาพเลือดเนื้อเชื้อไขของตัวเองอย่างมีความสุข พ่อของวายุรู้สึกดีใจมากที่เขายังมีโอกาส และเขาตระหนักได้แล้วว่าเขาเกือบทำชีวิตของเขาพังด้วยตัวของเขาเอง ต้องขอบคุณแม่หมอแพมมากเลยนะ ที่มาช่วยยืดอายุชีวิตของผม ไม่เป็นไรค่ะคุณพ่อ อย่าลืมจ่ายเงินค่าว่านมนุษย์นะคะ กินหนึ่งตัวอยู่ได้ 3 เดือน ตัวละ 3 ล้านบาท บทนี้ก็ 9 ล้านบาทค่ะ แพมดีใจนะคะที่ได้ช่วยคุณพ่อ ที่ไหนมีความทุกข์ที่นั่นมีแม่หมอแพมค่ะ